แขกำลังนั่งสดโอเลี้ยงอย่างสบายใจเฉิบเพิ่มเติมบนโต๊ะมีทั้งเฉาก๊วยช็อกโกแลตขนมเค้กนึกว่าบูชาเทพราหู ช่วยด้วยใครก็ได้คุณหญิงแม่เดินมาดูเห็นอยู่รับประทานแต่ของดำแบบนี้หญิงแม่ถึงกับกรี๊ดแตกก็ของกินได้ปกติงงไหมสู่หญิงแม่จะแหกปากร้องทำไมคือ มันเป็นแบบนี้แกก่อนหน้านี้คุณหญิงแม่ตื่นแต่เช้าตรู่ตรงดิ่งไปที่ห้องลับเพื่อเริ่มปฏิบัติการอัปเกรดชีวิตแขด้วยมือคุณหญิงแม่ที่ห้องรวมสาวใช้พ่อครัวแม่ครัวของคฤหาสน์หัวดำหัวงอกเอาไว้ที่นี่หมดแล้วหลังจากนี้งดของดำทุกชนิดในบ้านห้ามซื้อห้ามทำห้ามกินใครฝ่าฝืนจะต้องโดนไล่ออกเข้าใจไหมเข้าใจค่ะเข้าใจครับทุกคนในที่นี้ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมแต่ต้องทำไปเพราะว่ากลัวตกงานยังไม่พอแต่เพียงแค่นั้นค่ะเธอนอกจากนี้หญิงแม่ยังจะจัดอบรมสาวใช้ทุกวันแล้วยังจ้าง security มาคุมบ้านโดยเฉพาะฟังคำสั่งของฉันให้ดีบ้านนี้ห้ามแตะต้องของดำทุกชนิดเห็นใครกระทำผิดเข้าชาร์จเลยเข้าใจใช่ไหมเข้าใจครับพร้อมรับคำสั่งหลังจากนั้นกาดก็คอยสังเกตการทั่วบ้านตรวจตราทุกซอกทุกมุมสาวใช้ตั้งวงจกข้าวเหนียวตำปูปลาร้าน้ำเจ้มจนจัดจ้านอย่างอร่อยอร่อยในห้องสาวใช้ก็ไม่ได้โดน security รวบทันทีพร้อมเอาส้มตำปลาแดกไปเททิ้งหายสับสูญไม่เหลือซากแม่บ้านยืนสดโคลากระป๋องก็ไม่ได้โดนรวบตัวไปพร้อมโคลากระป๋องคุณหญิงแม่ไล่ออกกระจุยกระจายหมดอะช่างน่าสลดหดหูคุณหญิงแม่ขาดคนออกจากคนใช้หลักสิบตอนนี้เหลือเพียงหยิบมือฉันไว้ใจพวกเธอสองคนอย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะค่ะคุณหญิงเหมือนเช็คว่าคฤหาสน์เป็นโซนพื้นที่ปลอดของดำแล้วเรียบร้อยผ่านมาตรฐานตามต้องการวันมงคลก็ได้เริ่มขึ้นคุณหญิงแม่ขึ้นไปพูดอวยพรบ่าวสาวทั้งน้ำตาหลังจากนี้หนูแขถือว่าเป็นลูกสาวบ้านนี้แล้ว ไม่ต้องกังวลนะลูกเดี๋ยวหญิงแม่จะดูแลอย่างดี แขกับกวินถึงกับมองหน้ากันคุณหญิงแม่พูดถึงเรื่องอะไรทำไมต้องด่ามาน้ำตาไหลแหมะแหมะขนาดนี้งานมงคลผ่านไปเช้าวันใหม่แขตื่นแต่เช้าไปจ่ายตลาดในระหว่างที่เดินดันจะเอกกับคุณหญิงแม่พอดีนั่นแขจะไปไหนนะลูกตื่นแต่เช้าเชียวทำไมไม่นอนยาวกว่านี้อีกสักหน่อยอ๋อแขจะไปตลาดนะคะคุณหญิงแม่จะไปซื้อของมาตุนไว้ทำอาหารสักหน่อยหญิงแม่เลิกลักไม่ได้การแล้วถ้าออกไปแล้วซื้อของดำติดเข้ามาบ้านจะทำไงดีเออเออไม่ต้องหรอกลูกสาวใช้เตรียมไว้หมดแล้วหนูไปพักผ่อนเถอะนะแต่ว่าเอานะลูกนะไปไปไปพักผ่อนเธออย่าไปแย่งหน้าที่สาวใช้เขาเลยนะจ๊ะลูกจ๋าหญิงแม่ห้ามแขไว้ได้ฉิวเฉียดเหงื่อตกกันเลยทีเดียวหญิงแม่กันซีนของดำกับแขตลอดแขซื้ออะไรสีดำมาแช่เตรียมกินหญิงแม่เอาไปทิ้งแล้วอ้างว่าตัวเองเผลอกินตลอดแขจะไปตลาดซื้อของก็ต้องมี security กันหน้ากันหลังไม่ให้แขพุ่งเข้าใส่ร้านขายอาหารดำแล้วถ้าถามว่าหญิงแม่ทำไปทำไมก็ต้องบอกเลยว่าหญิงแม่ดันเชื่อสิ่งที่แขพูดเล่นๆเมื่อตอนมาแนะนำตัวนะสิตัวเองคุณแม่ครับนี่แขสาวในฝันที่ผมอยากแต่งงานด้วยครับเป็นไงเธอน่ารักไหมครับแหมสาวผิวแทนเข้มเจียวหนูไปทำอะไรมาจ้าตากแดดบ่อยระจ้าหรือว่าชอบอาบแดดอ๋อสงสัยคุณแม่หนูตอนท้องชอบทานของดำเยอะไปหน่อยหนูเลยออกมาผิวคล้ำนะคะคุณแม่ แขพูดตอบกลับแซวแม่แบบขำๆแต่คุณแม่ดันเผลอเชื่อแบบจริงจังแค่นั้นยังไม่พอกวินนอกจากภาษาไม่แนะนำยังพามาสารภาพว่าดันทำแขท้องพร้อมรับผิดชอบอยากให้หญิงแม่ไฟเขียวหญิงแม่ด้วยความอยากได้หลานดีใจไม่เป็นไรแม่ไม่สีก็จัดงานแต่งให้จบๆแม่อาแขนต้อนรับอย่างดีแบบที่พวกเธอเห็นนี่แหละเพิ่มเติมมาว่าหญิงแม่กังวลกลัวหลานไม่กระจ่างใสถ้ากินของดำชีเลยคัดค้านของดำที่กินได้ทุกชนิดและชีเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟนมให้แขกกินทั้งสี่มื้อเช้ากลางวันเย็นแถมก่อนนอนอีกเพราะกลัวหลานในท้องไม่ออร่าจนวันหนึ่งแขตะบะแตกแหกโค้งซัดของดำมันทั้งโตให้จบๆไปซะเลยอร่อยจังเลยโอ้ยฟินไม่ได้กินนานหญิงแม่มาเห็นเขาเลยกรี๊ดแตกช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยแขด้วยกวินวิ่งมาดูด้วยความตกใจเกิดอะไรขึ้นคะแม่แขเป็นอะไรแขกินของดำแบบนี้หลานแม่ก็ไม่ออร่าจับสิกวินแม่จะทำไงดีแม่เสียใจ <laughs> บอกเลยว่าการศึกษาสำคัญและความเชื่อส่วนบุคคลก็ไม่ถือว่าผิดแต่โปรดใช้วิจารณญาณในการใช้ชีวิตสักนิดหนึ่งแม่ครับฟังผมนะครับผมเป็นหมอผมยืนยันได้เลยครับต่อให้แขจะกินอาหารสีเข้มลูกออกมาไม่ใช่ว่าจะต้องผิวเข้มครับเอาก็แขเคยบอกแม่ว่าแม่กินของดำเยอะแขเลยออกมาดำพูดแบบนั้นแม่ก็เชื่อนะสินี่แม่ซื้อหรือว่าไม่เอาไม่พูดดีกว่าหนูพูดแซวขำๆไม่จริงจังค่ะคุณหญิงแม่ขอโทษนะคะแขไม่คิดว่าคุณหญิงแม่จะเชื่อสนิทใจแบบนี้จริงอะลูกไม่เกี่ยวจริงนะหลานแม่จะไม่คล้ำใช่ไหมถ้าผิวไม่ดีจะทำไงแม่ว่าไม่ให้แม่ไม่ให้กินดีกว่าแม่คะถึงหนูไม่ทานของดำแต่หลานของคุณหญิงแม่ก็มีสิทธิ์ได้สีผิวจากหนูไปส่งตรงจากกรรมพันธุ์จากแม่สู่ลูกแล้วถึงจะผิวแบบหนูหญิงแม่ก็จะไม่รักหลานจริงหรอคะหญิงแม่ทำแบบนี้หลานได้ยินนะครับหญิงแม่พูดไม่ดีหลานหน่อยใจได้นะครับยังไงครับหญิงแม่รักไหมรักสิหลานแม่ทั้งคนโถหลานย่าอย่าขอโทษนะจะย่าผิดไปแล้วเอาล่ะย่ายกเลิกกฎทั้งหมดและแล้วแขกก็กลับมาโซยทุกอย่างที่อยากกินโดยมีหญิงแม่ร่วมด้วยแหมกินกันกุ๊กกิ๊กน่ารักเวอร์ต่อมาหลานแฝดที่น่ารักก็เกิดคนนึงเหมือนแขเป๊ะๆคนนึงเหมือนกวินเป๊ะๆหน้าตาน่าเกลียดน่าชังน่าเอ็นดูเป็นความต่างที่ลงตัวทุกคนเกิดมามีความสวยงามเป็นของตัวเองเสมอไม่ว่าจะขาวหรือดำแค่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอหญิงแม่ขอ confirm จ้า